เรื่องราวความรักของเบเบ้ ธันย์ชนก กับพิชญ์ กาไชย ที่ทำเอาหลายคนต้องจับตา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวความรักของสาวสวยสุดฮอต เบเบ้ ธันย์ชนก ที่ล่าสุดออกมาเปิดใจถึงสถานะกับหนุ่ม พิชญ์ กาไชย ทำเอาแฟนคลับฟินกันไปตามๆกันเลยทีเดียว เปิดใจครั้งแรก ความสัมพันธ์ เบเบ้ กับพิชญ์คืออะไรกันแน่ หลายคนคงสงสัยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้เป็นอย่างไรกันแน่ ล่าสุด เบเบ้ ได้ออกมาเปิดใจในงานเปิดตัว Onezela ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์พร้อมกับอาการเขินแบบสุดๆ ยอมรับว่าตอนนี้แฮปปี้ดีมากๆ เบเบ้เล่าว่าก็โอเคไม่มีอะไรมากมายก็ไม่ได้เปิดตัวก็ไม่เปิดไม่ปิดแต่ปล่อยเป็นธรรมชาติคุยกันไปก่อน เห็นได้ชัดเลยว่าสาว เบเบ้ เลือกที่จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ สถานะ คนพิเศษที่หลายคนอยากรู้ แล้วสถานะของเบเบ้กับพิชญ์ตอนนี้คืออะไร สาว เบเบ้ บอกว่าสถานะแล้วแต่จะเรียกเลย แฟน หัวเราะเขิน ถามว่าคนรู้ใจได้ไหมรู้บ้างไม่รู้บ้าง หัวเราะ คนพิเศษก็พอ ธุรกิจพิลาทิสสุดปัง นอกจากเรื่องความรักแล้ว เบเบ้ ยังประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจอีกด้วย ตอนนี้เธอได้เปิดสตูดิโอพิลาทิสเป็นของตัวเองที่วันแบงคอกสอนเองอีกด้วย เบเบ้ เล่าว่าเปิดมา 5 เดือนแล้วสอนเองด้วยรูปแบบการออกกำลังกายก็เลยจะต่างไปจะมีความเบาลง เรื่องน่าสนใจ เบเบ้ บอกว่าตอนนี้มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆ และให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง ธุรกิจพิลาทิสของเบเบ้ ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของเบเบ้ และพิชญ์จะเป็นอย่างไรต่อไป คุณคิดว่าการเปิดเผยเรื่องความรักในวงการบันเทิงเป็นเรื่องดีหรือไม่ เพราะอะไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารและเรื่องราวดีๆจากเราได้อีกนะคะ